เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาเราไปเที่ยวสวนสัตว์เราเห็นนกเยอะแยะมากมายโดยที่ไม่ได้อยู่ในกรงแต่ทำไมมันไม่บินหนีไปล่ะ วันนี้รายการเรามีคำตอบครับไปติดตามดูได้ครับ จากที่เกริ่นไปต้นรายการครับมีข้อสงสัยครับว่าทำไมนกในสวนสัตว์ถึงไม่บินหนีไป นี่เลยครับคำตอบวันนี้ก็คือวิธีการจำกัดการบินหรือการขริบขนปีกนั่นเอง เป็นหนึ่งวิธีครับที่เขานิยมใช้กันในการเลี้ยงนกอีกวิธีหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำครับว่าเขาทำกันอย่างไรบ้างก่อนอื่นเราต้องมารู้จักปีกกันก่อนครับนี่ครับ ปีกนะครับ ของนกนะครับหรือสัตว์ปีกจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับคือส่วน primary นะครับก็คือในส่วนที่ใช้สำหรับในการกวักลมหรือ ในการที่จะบินตัวเองขึ้นไปนะครับในช่วงแรกนั่นเองส่วนที่2นะครับก็คือในส่วนของการร่อนนะครับหรือ secondary นั่นเอง พอลมชุดแรกครับกวักนะครับมาให้ส่วนที่ร่อนทำให้นกสามารถลอยอยู่กลางอากาศได้นั่นเองครับ หายข้อสงสัยแล้วใช่ไหมครับทีนี้เรามาดูครับว่า ขนปีกเนี่ยถ้าเรา ขริบไปแล้วมันจะขึ้นอีกไหมนะครับขนปีกนะครับ ของสัตว์ปีกนะครับจะมีการผลัดขนนะครับทุกๆ1หรือ2ปีหรือแล้วแต่นกแต่ละชนิดไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นผมให้ดูครับ ส่วนประกอบของเส้นขนนะครับที่เราจะขลิบเนี่ยเหมือนกับเปรียบเทียบเหมือนเล็บหรือผมของเรานั่นเองครับ เขาจะไม่เจ็บครับแต่มีข้อยกเว้นครับสำหรับขนที่ยังโตไม่เต็มที่ที่ลักษณะคล้ายๆกับขนเม่นและยังไม่มีส่วนที่เป็นใบแบบนี้ห้ามตัดเด็ดขาดนะครับเพราะว่า เขาจะมีเส้นเลือดครับหรือเส้นประสาทอยู่ในนี้ถ้าเราไปตัดเขาจะเจ็บปวดแล้วก็มีเลือดไหลอย่างเยอะมากเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่า เขานิยมตัดตรงไหนกันบ้างนะครับ นี่ครับเขาจะนิยมตัดในส่วนของ primary นะครับคือพอนกไม่สามารถกวักนะครับ ลมเข้ามาในปีกส่วนที่จะร่อนได้แล้วเขาก็จะไม่สามารถยกตัวและบินขึ้นไปได้นั่นเองมาดูแนวกันครับที่นิยมในการตัดนะครับ นี่ครับแนวแรกครับก็คือผมเน้นให้ดูครับ ฟืบ นี่ครับ ที่หนึ่งนี่ครับตัดในส่วน primary ครับ แต่ที่ผมนะครับ ชอบนะครับคือส่วนใหญ่จะไม่ชอบตัดในส่วนของ2เส้นแรกครับ เราจะตัดจากหลังจาก2เส้นแรกมาแล้วนะครับทำให้เขานะครับเวลาหุบปีกเหมือนเขาไม่ถูกตัดหรือถูกขริบนั่นเองครับจะยังคงสวยงามอยู่เหมือนเดิมส่วนที่2นะครับที่คนนิยมตัดนะครับแนวนี้ครับ ลากผ่านมายัง secondary เลยครับสำหรับนกที่มีความแข็งแรงนะครับสามารถยกตัวเองได้แม้กระทั่งเราขริบปีกแล้วก็ตาม ก็เลยอาจจะต้องมีแถมมาจนถึง secondary นะครับบางส่วนนะครับ อันที่3นะครับอันสุดท้ายนะครับแนวโค้งนี้ครับ ก็คือจะทำให้นกนะครับส่วนใหญ่นิยมไปในนกขนาดเล็กนะครับเขาก็จะดูมีความสวยงามอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับยังรออยู่แล้ววัยที่เหมาะนะครับในการขริบขนปีกก็คือนกที่ อยู่ในวัยเด็กนะครับที่ขนโตแบบนี้เต็มที่แล้วแต่ยังไม่ได้บินนั่นเองครับ เนื่องจากว่านกแต่ละชนิดนะครับ มีการขริบไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้ขริบน้อยๆก่อนครับแล้วถึงค่อย ขริบเพิ่มนะครับก่อนอื่นเราขริบหนึ่งครั้งเราก็เอาไปทดสอบก่อนครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามถ้าเพื่อนอยาก ดูคลิปดีๆก่อนใครฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ